ไปนะครับ เหนือดินยังมีฟ้า เหนือยามาฮ่ายังมีซูซูกิ เหนือดอยติยังมีดอยเต่า เหนือเกาเหลายังมีเกาหลี เหนือบรันดียังมีเรมี่มาแต่ง เหนือกระทิงแดงยังมีกระทิงทอง เหนือบ่อสร้างกลางจ้องยังมีสันป่าตองกลางเต็นท์ เหนือรถเบนซ์ยังมีโรลส์รอย เหนือหนองหอยยังมีหนองงูเห่า เหนือร่างกายของคนเรานั้นเล่า ภาษาพื้นเมืองฮ้องว่าล่อง ภาษาทางราชการเรียกว่าหีบบรรจุศพ ขอการนมัสการพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ ผู้ปฏิบัติประพฤติดีมีเหตุผล ขอน้อมนมัสการพระสงฆ์ทุกรูปตน เชิญสาธุชนยกมือไหว้น้อมใจนมัสการสาธุ ขอนมัสการพระคุณเจ้า เรียนประธานในพิธี และศรัทธาสาธุชน ที่เดินทางมาร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล เนื่องในพิธีฌาปนกิจศพ สิบเอกสิทธิชัยน้องแบกผู้วายชน อายุเพียงสามสิบสองปีเท่านั้น ก็ได้ถึงแก่กรรม รวมทั้งบุตรชายกำลังน่ารักเลยทีเดียว เพียงแค่สามขวบเท่านั้น ก็คือน้องนุกูล สามขวบนั้นอยู่ในวัยกำลังน่ารัก กำลังพูดกำลังจา ปู่ครับปู่ครับ ยายครับยายครับ พ่อครับพ่อครับ แต่วันนี้น้องเกื้อกูล ได้จากครอบครัวไปแล้ว จากคุณปู่คุณย่าและคุณยาย ตลอดถึง ผู้ที่รู้จักคุ้นเคยกับน้องนุกูลพร้อมกับสิบเอกสิทธิชัยแม็กผู้วายชนซึ่งน้องแม็กนั้นรับราชการอยู่ ที่กองพันทหารปืนใหญ่ที่สิบเจ็ดค่ายขุนเจืองธรรมิกราช ถึงใครมีฤทธิ์พิชิตโลกเป็นจอมโจกจักรวาลสถานไหน ก็ไม่อาจแผลงสำแดงชัยต้องอยู่ในธรรมดาทั้งห้านี้ เราหนีป่วยกันไม่ได้เราหนีไข้กันไม่พ้น เราทุกคนต้องตายเราต้องห่างไกลจากของรัก สุดท้ายพ่ออาจารย์เปิ้ลบอกว่าถ้าไม่อยากตายให้ไปบวชเป็นพระ ก็คือคำว่ามรณะ แต่หีบบรรจุศพมันจะมีอยู่สองคำคำแรกเรามักจะเห็นคำว่าชาตะ แปลว่าเกิดแล้วเป็นอดีตกาล คำที่สองเรามักเขียนคำว่ามรณะเรียนพี่น้องว่าถ้าท่านเขียนมรณะอย่างพ่ออาจารย์ว่าข้างหีบบรรจุศพผิดครับ ต้องคู่กับคำว่ามัตตะแปลว่าตายแล้วเป็นอดีตการทั้งคู่ ใช้คำไม่ถูกถ้าจะใช้คำว่ามรณะคำแรกต้องเป็นคำว่าชาติเรามาใช้ในภาษาไทยคำว่าชาติแปลว่าการเกิดก็คือเป็นนามนามเป็นนามศัพท์แปลว่าการเกิดมรณะแปลว่าการตายหรือความตายเพราะฉะนั้นมาใช้คู่กับกิริยาไม่ได้ ถ้าท่านอยากรู้ภาษาบาลีอย่างผมกรุณาไปเรียนภาษาบาลีเพิ่มเติมครับ เรียกว่าบาลีศึกษา ในจังหวัดพะเยาของเรานั้นมีการสอนอยู่ที่วัดศรีคงคำ เรียนกับท่านผู้มีเกียรติครับว่า พิธีการบำเพ็ญกุศลศพหมู่สิทธิชัยหรือสิบเอกสิทธิชัยพรหมขจรนั้น เป็นการประกอบพิธีตามระเบียบทางราชการทหาร เนื่องจากว่าน้องนั้นเป็นอดีตข้าราชการทหารถึงแก่กรรม วันนั้นดังนั้นกองทัพบกได้วางระเบียบเอาไว้ว่า เมื่อกำลังพลได้ถึงแก่กรรมขณะที่รับราชการอยู่นั้น จะต้องจัดกองทหารเกียรติยศประกอบศพ แต่จำนวนนั้นขึ้นอยู่กับชั้นยศนั้นๆชั้นยศสิบตรีสิบเอกร้อยเอกกองทหารเกียรติยศประกอบศพนั้นจะมีความแตกต่างกันไป แต่มีข้อหนึ่งที่กองทัพบกได้วางระเบียบเอาไว้ว่า ถ้าเป็นอดีตข้าราชการทหารถ้าเกษียณอายุราชการแล้ว ไม่สามารถที่จะจัดกองทหารเกียรติยศประกอบศพได้ ยกเว้นผู้ถึงแก่กรรมนั้นมีชั้นยศตั้งแต่พลตรีขึ้นไป แต่ในกรณีนี้น้องสิทธิชัยนั้นเป็นข้าราชการประจำการ ก็คือยังรับราชการอยู่ วันนี้กองทัพบกครับได้รำลึกนึกถึงเกียรติคุณของน้องได้จัดกองทหารเกียรติยศประกอบศพขึ้นเพื่อเป็นเกียรติกับครอบครัวพงษ์ขจร สำหรับผบ.กองเกียรติยศประกอบศพในวันนี้ก็คือร้อยตรีปรเมศบุญแรงเป็นผบ.กองเกียรติยศประกอบศพ ซึ่งบัดนี้พี่น้องที่เคารพครับการทอดผ้าบัสกุลของพี่น้องล้านนาพะเยานั้นได้ประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วลำดับถัดจากนี้จะเป็นการประกอบพิธีตามระเบียบราชการทหารในชั้นต้นครับขอเรียนเชิญร้อยตรีปรเมศบุญแรงผบ.กองเกียรติยศประกอบศพได้นำกองทหารเกียรติยศประกอบศพเข้าประจำจุดณที่กำหนดขอเรียนเชิญผบ.กองเกียรติยศประกอบศพพร้อมกับพลแตรเข้าประจำจุดครับ และลำดับต่อไปจะเป็นการอ่านเกียรติประวัติและคำไว้อาลัย สิบเอกสิทธิชัย พรหมขจรผู้วายชน ในการนี้ขอเรียนเชิญจ่าสิบเอกสยมพลจันจอหอได้เป็นผู้นำเรียนเกียรติประวัติและคำไว้อาลัย ของสิบเอกสิทธิชัย พรหมขจรผู้วายชนเรียนเชิญครับ
พฤษภพระกาสรที่คุณชรอันโปรดตรง โปรดพลสลิงคงสำคัญหมายในกายนี้ นรชาติอีกวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา ครับก็ต้องขอขอบคุณ การทานมาจากทางญาติของ สิบเอกสิทธิชัยพรหมขจรที่ให้ผมจากสิบเอกเสกพลจันจอหอ เป็นผู้อ่านประวัติในครั้งนี้ ประวัติของสิบเอกสิทธิชัยพรหมขจรเกิดเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ปัจจุบันอายุ สามสิบสอง ปี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ สองร้อยทับห้าเก้า ตำบลท่าวังทอง อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา ซึ่งเป็นที่อยู่ในปัจจุบัน เป็นบุตรของนายบุญส่งพรหมขจร และนางลาวัลย์ใจสา มีพี่น้องร่วมกันสามคน หนึ่ง นายวรสิทธิ์พรหมขจร สอง สิบเอกสุสิทธิชัยพรหมขจร ผู้วายชน สาม นางสาวสุกัญญาใจสา ผู้วายชนเช่นกัน สิบเอกสิทธิชัยพรหมขจรจบการศึกษาโรงเรียนประถมบ้านคลาส มัธยมศึกษาโรงเรียนนำเมืองวิทยาคม เอกสิทธิชัยพรหมขจรสมรสกับนางสาวสุภาสรพรหมขจร มีบุตรด้วยกันหนึ่งคนคือเด็กชายสถิรพัฒน์พรหมขจร ผู้วายชน ประวัติรับราชการทหาร น้องแรกเป็นพลทหารผลัดที่ สองทับห้าเจ็ด และต่อมาได้เราเข้ารับการศึกษาเป็นนายสิบนักเรียนรุ่น เจ็ดทับหกศูนย์ ซึ่งรับราชการในกองพันทหารปืนใหญ่ที่ สิบเจ็ด กรมทหารปืนใหญ่ที่ สี่ ในตำแหน่งพลสุรกรรม และได้ถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกา สิริอายุรวมได้ สามสิบสอง ปี ซึ่งนำมาถึงความโศกเศร้าเสียใจของญาติมิตรและเพื่อนร่วมงาน ดวงดาวดับลับลาจากฟ้าไกล แสงส่องใจมืดมิดสนิทหนา ความผูกพันฝังลึกในอุรา น้ำตารินไหลรดสลบส่วง แม้ว่าเราจะสูญเสียสิบเอกสิทธิชัยพวงกระจรไปแต่ความทรงจำและความดีของสิบเอกสิทธิชัยพวงกระจร จะอยู่ในหัวใจของเราตลอดไปครับขอบคุณครับ
และเพื่อเป็นการน้อมรำลึกนึกถึงร่างและจิตวิญญาณของสิบเอกสิทธิชัย พรหมขจรผู้วายชนเรียนเชิญประธานและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้กรุณาลุกยืนขึ้นสำรวมใจไว้อาลัยพอสมควรแก่เวลาขอเรียนเชิญครับ ขอบคุณครับเชิญนั่งครับ รูปังอิชีรติมัจจานัง นามโคตังนะชีรติ ชีวิตของสรรพสัตว์ย่อมวิบัติเสื่อมสูญ แต่ชื่อเสียงวงตระกูลหาเสื่อมสูญไปไม่ถ้าทำดีเอาไว้ในโลกล่า คนเขาจะวันทาไม่ขาดสาย นานแสนนานชีพลับไม่กลับกลายถึงตัวตายชื่อยังอยู่กู้โลกา จงนอนหลับให้สบายเถิดชายกล้า ชาวประชาสนับสนุนบุญกุศล ผู้อยู่หลังสดุดีวีรชน จงสุขล้นสู่สวรรค์นิพพานเถิด รัตนัตยานุภาเวนะ รัตนัตยเตชะสา ด้วยเดชะอานุภาพแห่งกุศลบุญญาราศี สิบเอกสิทธิชัยพรหมขจรผู้วายชน ได้กระทำบำเพ็ญไว้ขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ตลอดถึงบุญกุศลที่ครอบครัวญาติพี่น้องผู้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมรุ่น ในนามของกองพันทหารปืนใหญ่ที่สิบเจ็ดกรมทหารปืนใหญ่ที่สี่ค่ายขุนเจียงธมิกราช ได้ร่วมกันกระทำบำเพ็ญในให้เป็นไปในครั้งนี้ ขอพลาอานุภาพแห่งบุญเหล่านั้น จงประมวลรวมกันเป็นตบะเดชะเป็นพลวะปัจจัย อำนวยให้ดวงวิญญาณของสิบเอกสิทธิชัยพรหมจรผู้วายชน ได้รับทราบรับปัตตานุโมทนามัย จงไปสถิตเสวยในอุดมสุขในทิพยวิมานสุคติสถานสัมปรายภพ บันดาลให้ประสบอิทธาวิบูลย์มโนยผลสมบูรณ์จงทุกประการ ขออัญเชิญเทพเทวาทุกชั้นฟ้า ขออัญเชิญเทพเทวาทุกแห่งหน โปรดมารับดวงวิญญาณไว้เบื้องบน บุญกุศลที่ทำจงนำไป เชิญไว้บนปรางมาศปราสาทสวรรค์ เกษมสันสิ้นทุกข์สุขสดใส เกษมสุขอิ่มเอมเปรมฤทัย ลุกสุดท้ายสู่สวรรค์นิพพานเทินสาธุ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญร้อยเอกกายธรรมสิทธิปัญญา นายทหารฝ่ายยุทธการและการฝึกกองพันทหารปืนใหญ่ที่สิบเจ็ดกรมทหารปืนใหญ่ที่สี่ประธานในพิธีได้ทอดผ้าไตรบังสุกุลไตรปิดของประธานขอเรียนเชิญครับ และขอกราบนิมนต์ประธานสงฆ์ชักบังสุกุลหนึ่งรูปขอกราบนิมนต์ครับขอเชิญท่านวางบนพานเลยครับ ขอเชิญทุกท่านลุกขึ้นยืน ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญประธานในพิธีได้วางกระทงเครื่องขอขมาศพผลแตรเดียวเป่าเพลงนอนหนึ่งจบ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญประธานในพิธีวางดอกไม้จันทร์บนแตรเดี่ยวเป่าเพลงเคารพหนึ่งจบ เชิญนะครับขอบคุณครับเชิญประธานกลับที่รับรองเดิมครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับการประกอบพิธีตามระเบียบทางราชการทหาร โดยผู้แทนผู้บังคับกองพัน ก็คือร้อยเอกกายธรรมสิทธิปัญญาได้ประกอบพิธีเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ทุกประการแล้ว หลังจากนี้จะได้นำร่างของน้องสิทธิชัยพร้อมกับบุตรชายไปอาบน้ำศพหรือล้างหน้าศพหลังจากนั้นเชิญร่างของน้องและก็ลูกชายขึ้นบนจิตกาธานและจะได้กราบนิมนต์พระคุณเจ้าวางดอกไม้จันทร์พรมธรรมสังเวชหลังจากนั้นจะได้เรียนเชิญในส่วนของครอบครัวข้าราชการทหารกำลังพลและครอบครัวขึ้นวางดอกไม้จันทร์ก่อนหลังจากนั้นจะได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินั้นขึ้นวางดอกไม้จันทร์